เหมียวหมี่พ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมว
ชื่อจริงชื่อมนลีนาค่ะ
มลีนาครับผวนครับผวน
มา
มาลีนนท์ ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะผมรู้สึกว่า ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเรานี่อยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแบบอยากให้ลูกใช้นามสกุลมาลีนนท์เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยบอกว่าผมมันธรรมดา ไม่ใช่ครับชื่อไม่ใช่ครับ
ไม่อะ ชื่อมนลีนานะ
ก็เลยชื่อมลีนาแล้วก็ทวีผลเพราะว่าตู่เขาบอกว่าอยากให้ลูกแนะนามสกุลผมด้วย
แปลว่าใจที่มั่นคงค่ะใจที่จงรักแต่ถ้าเกิดเป็นทางละตินน่ะจะแปลว่าผู้หญิงที่พราวเสน่ห์เราต้องมน
สะกดพ่อทุกวันเลย
มีความหมายด้วย
และบวกเลขดีด้วยนะครับ
ใช่ บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมาก
ไอเดียเมียผมครับ ผวนก่อนครับ
คือผวนก่อนแล้วก็
ผวนก่อนคุยกันเล่นๆไงมาลีนนท์ก็เลยคุยว่าแบบ
คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเอ้ยมันก็ได้แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหมเพราะชื่อมันควรต้องมีความหมายแล้วพอมันมีความหมายพอดี
ก็ วาสนามากนะลูกเอ้ย อย่าลืมพ่อนะ ใช้คำเห็นภาพเลยเดี๋ยวพ่อจะกอดชายกระโปรงหนูไปนะลูก เดี๋ยวพ่อจะจับเพิดหนูไปนะลูก กระตุกไว้แน่นๆเลย